ฟิล์มกระจกกันรอย ipad มีหลายแบบมากเลย แล้วชาวนักวาดจะต้องเลือกอันไหนที่เหมาะกับเราที่สุด ไฮทุกคน Atompakon นะครับ กลับมาแล้วกับการรีวิว เฮ้ยคือจะพาทุกคนมารีวิวฟิล์มกระจกกันรอยสำหรับ ipad แต่ละชนิดว่ามันต่างกันยังไง แล้วก็เหมาะสำหรับไลฟ์สไตล์แบบไหนกันบ้าง ด้วยความที่เราก็เป็น artist ใช่ไหมพูดเลยว่าอาชีพ artist เนี่ยใช้งานหน้าจอ ipad กันอย่างหนักหน่วงมากๆเนาะเราทัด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 ปัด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 เรานั่งดูซีรีส์ดูการ์ตูนดูหนังผ่านหน้าจออันนี้ แล้วเราก็ขีดขีดเขียนเขียนด้วย Apple Pencil บนหน้าจออันนี้เป็นเวลานาน เราไม่วาดรูป 10 นาที 20 นาทีเสร็จใช่ไหมไม่เราวาด 8 ชั่วโมง แล้วใครจะมาใช้งานหน้าจอ ipad เท่ากับอาชีพพวกเรา แล้วหน้าจอ ipad ของเขาอะสีเขาสวยใช่ปะแล้วหน้าจอ ipad ที่สีสวยกริบขนาดนี้ แน่นอนว่าถ้าเกิดมันพังมันต่างๆเนี่ยมันก็จะมีค่าซ่อมค่าบำรุงรักษาที่ค่อนข้างแพงเนี่ยเคยทำ ipad หล่นไว้แล้วเราก็ไม่ได้ใส่ฟิล์มป้องกัน ตอนนี้ก็คือมีรอย <laughs> ร้าวไปแล้วตรงขอบ เราก็เลยจะมามองหาฟิล์มกระจกกันรอยสำหรับ ipad ที่เหมาะสำหรับไลฟ์สไตล์ของเราจริงๆ ต้องเป็นฟิล์มกระจกด้วย เพราะว่าเราต้องการความป้องกันต้องการความแข็งแรงเนอะวะแต่ทีนี้เรารู้ว่าแต่ละคนก็จะมีไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกันใช่ไหมเป็นนักวาดเป็น artist เหมือนกันก็จริง แต่การใช้งานของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนมันดีไม่ดี ก็จะลองจัดอันดับตามไลฟ์สไตล์ของตัวเรา แล้วพวกเธอจะได้เอาไปวิเคราะห์กันเองว่าโอเคมันแบบนี้นะ อันนี้อาจจะเหมาะ อันนี้อาจจะไม่เหมาะ พูดเลยว่าอันนี้จากความเห็นส่วนตัวแล้วก็จากการประสบการณ์ใช้งานส่วนตัว จากมุมมองการใช้งานส่วนตัวนะฮะฟิล์มกระจกกันรอยมีหลายแบบมาก มันต้องมีสักอันแหละที่ถูกใจของเธอนะเรามาหาที่สุดกัน และทุกคนจ๋าพูดถึงฟิล์มกระจกกันรอยแน่นอน เรามีผู้ใหญ่ใจดี พูดถึงฟิล์มกระจกกันรอยเนี่ยโฟกัสเขาเป็นตัวตึงโนหนึ่งในประเทศไทย ในเรื่องของการป้องกัน tablet ป้องกันโทรศัพท์ ป้องกัน ipad ของเราเธออยากได้ฟิล์มกระจกหรือฟิล์มธรรมดาแบบไหนโฟกัสเขามี product หลากหลาย แล้วก็คุณภาพไว้ใจได้แน่นอน เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองใช้งานลองทดสอบฟิล์มกระจกกันรอยของโฟกัสแต่ละรุ่นให้ดู เพราะว่าฟิล์มธรรมดาธรรมดามันอาจจะไม่พออีกต่อไปแล้ว ฟิล์มกระจกกันรอยมันไม่ใช่แค่ฟิล์มเฉยๆ แต่ว่ามันมีคุณสมบัติต่างๆ ที่ต่างกันออกไปนะ แต่ละรุ่นเนี่ยเขาก็จะแบบนี่ความที่เป็นฟิล์มกระจกเนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติมากกว่าฟิล์มแบบธรรมดาทั่วไปหนึ่งเลยมันเป็นแบบมันเป็นกระจกอะ่ะมันก็จะแข็งแรงกว่าฟิล์มแบบปกติ แล้วตัวของโฟกัสแต่ละรุ่นเนี่ยเขาเป็นความทนทานระดับ 9H 9 hardness ก็คือกันรอยขีดข่วนแน่นอนระดับ GM แล้วก็ทุกแบบเนี่ยเป็นแบบเต็มแผ่นคือคุณสมบัติเหมือนกันทั้งแผ่นเลย ก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้ในชุดก็จะมีชุดอุปกรณ์ให้เราติดตั้งได้ตัวของตัวเองติดตั้งง่าย ไม่ยาก แต่ว่าแต่ละตัวมันมีจุดเด่นที่ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูไปทีละอัน มาเริ่มกันที่แบบแรกกันก่อน แบบแรกกันก่อน ฟิล์มกระจกกันรอยแบบใสรุ่น Ultra Clear หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยแวบแรกก็คือเฮ้ยรู้สึกว่ามันสวยงามอยู่นะมันมีความคล้ายๆกับการที่เราไม่ได้ติดฟิล์มลงไป คล้ายๆกับหน้าจอ iPad เลย ส่วนเรื่องการมองเห็นการแสดงผลของภาพเนี่ยก็สีสดสีสวย สีเหมือนกับตอนที่เรายังไม่ติดฟิล์มลงไปนั่นแหละ อาจจะมีเงาสะท้อนของแสงไฟอยู่บ้าง แต่ไม่น่าจะเป็นปัญหามาก ส่วนเรื่องผิวสัมผัสก็คือลองลูบกระจก <laughs> มันก็จะเป็นแบบกระจกอะนะ มีความลื่นๆนิดนึง ส่วนเรื่องการเขียนน่ะมันก็ไม่ต่างจากการที่เราเขียนลงบนหน้าจอกระจก iPad ของเราปกตินะทั่วไป แต่มีจุดหนึ่งที่อาจจะต้อง concern นิดนึงก็คือเรื่องของความสะอาดแล้วก็การดูแลรักษา เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นฟิล์มกระจกเนี่ยมันก็จะมีรอยนิ้วมือได้ง่ายถูกไหมมีคราบมันมาติดอะไรได้ง่าย แต่ก็เราก็เอาอะไรมาเช็ดมาทำความสะอาด มันก็ออกและก็ใช้งานได้ปกติ คล้ายๆกับการที่เราไม่ได้เอาฟิล์มกระจกติดก็เหมือนกัน ต่างกันที่มันมีอะไรมาป้องกัน <laughs> แล้วก็ใสราคา 590 บาท ราคาน่ารักอยู่ ส่วนตัวคิดว่าอันนี้เหมาะสำหรับคนใช้งานทั่วๆไปที่ต้องการการป้องกันของหน้าจอ iPad อะไรอย่างนี้ แล้วก็อยากได้การแสดงผล texture อะไรที่เหมือนกับตัวหน้าจอ iPad ปกตินะครับ โอเค อันต่อไปอันนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบใช้นิ้วเยอะๆ <laughs> กับ iPad ของเรา นี่คือกระจกกันรอยแบบด้านนะฮะ Anti Fingerprint and Smart Note ก็คือแบบแรกติดไปปุ๊บ ภาพลักษณ์ภาพรวมมีความเปลี่ยนไปทันที เพราะว่าเป็นฟิล์มแบบด้านก็จะเกิดความเป็นแบบว่าขุ่นๆ มากกว่าแบบใสนิดนึง เรื่องของสีแล้วก็การแสดงผลเนี่ยค่อนข้างต่างกับแบบใสอย่างชัดเจนเห็นได้ชัดเนาะ เพราะว่าหนึ่งคือมันพอเป็นแบบด้านปุ๊บใช่ไหม ความ contrast การแสดงสีสันอาจจะไม่ดีเท่าแบบใส อันนี้ก็ต้องยอมรับนะฮะ สีมันก็จะไม่ contrast เท่า ไม่สดเท่า มันจะมีความขุ่นๆมัวๆติดมาหน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าพวกแสง reflect แสงสะท้อนจากแสงแดดที่มาโดนหน้าจอเราก็จะลดลงอะไรเงี้ย แก้ปัญหาได้โดยการเราก็เพิ่มไปเยอะๆ แสงหน้าจอเยอะๆ มันก็จะดูสดขึ้น ส่วนเรื่องผิวสัมผัส I love ผิวสัมผัสของฟิล์มอันนี้มาก มันแบบอยากจะ ถูไถ เอานิ้วถูอยู่ตลอดเวลา คือฟิล์มกระจกแบบด้านเนี่ยมันเกิดมาเพื่อที่จะทำให้เราไม่ลื่น ใช้งานหน้าจอไม่ลื่น มันไม่เอียดอะเข้าใจคำว่าไม่เอียดไหมมันไม่แบบอีอัดอีอัดอะมันแบบสบายนิ้วเนาะบอกเลยว่าน่าจะเล่นเกมมันมากแบบไม่สะดุดใครที่เป็นสายเล่นเกมนะตุ๊ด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 อันนี้นะลองเรื่องการเขียนโอเค อันนี้จะเริ่มมีข้อแตกต่างแล้ว มันก็จะเริ่มเขียนฝืดขึ้นนิดนึงต่างจากแบบกระจกเพราะว่า texture มันเป็นแบบด้าน ตอนที่เราเขียนกระจกเนี่ยมันจะเป็นแบบพื้นมันจะเรียบสนิทใช่ไหมแต่ความเป็นด้านเนี่ยมันจะคล้ายๆกับการที่เราเขียนลงบนกระดาษหรือ object อื่นๆ ที่มันมีความไม่เรียบสนิทอะไรเงี้ยทำให้เราสามารถคุมเส้นได้ดีขึ้นนิดนึงนะก็เหมาะสำหรับคนชอบเขียนเหมือนกัน ถ้าใครที่ชอบสัมผัส อันนี้ก็พอที่จะมาช่วยเรื่องของการเขียนได้เหมือนกันทำให้เขียนฟินขึ้นประมาณหนึ่งส่วนเรื่องความสะอาดอันนี้ดีมากแกใครที่แบบว่า เห็นรอยนิ้วมือไม่ได้เลยเนี่ย ตัวเนี้ยเป็น feel แบบด้านเนี่ยจะเหมาะเพราะว่ามันจะไม่ค่อยมีรอยนิ้วมือติดอยู่ คราบมันที่อยู่บนนิ้วมือของเราเนี่ยมันจะไม่ค่อยติดนี่เขาเขียนเลยนะเนี่ยว่าเป็น anti fingerprint ลดรอยนิ้วมือลดแรงสะท้อนลดแรงภาษา ลดแสงสะท้อน ราคาเริ่มต้น 990 บาท เหมาะสำหรับชาวทัชชาวเล่นเกมยาวๆมันๆ อันนี้น่าจะเหมาะ แต่ว่าส่วนตัวเรา <laughs> แอบติดนิดนึงตรงที่การมองเห็น การแสดงผลอาจจะไม่ได้เต็มที่มากนัก แล้วส่วนตัวเราเป็นคนที่ไม่ได้ทัชบ่อย เราใช้ปากกานะ โอเค อันต่อไปอันนี้เป็น Product ที่เหมาะ Product ที่เขาว่ากันว่าเกิดมาเพื่อสายผลิตสายนักวาดดิจิทัล ฟิล์มกระจกกันรอย เนื้อกระดาษ Paperlike สำหรับนักขีดขีดเขียนเขียน เราเคยมีทำเรื่องราวของฟิล์มกระดาษแบบละเอียดละเอียดยิบยิบแล้วไปลองดูได้ แต่อันนี้พูดแบบคร่าวๆแบบไวๆ อันนี้เป็นเนื้อฟิล์มด้านแต่ว่ามีการเคลือบสารหรือทำให้ texture มันเป็นแบบเป็นเนื้อกระดาษงงไหมก็คือเป็นฟิล์มกระจกที่เป็นเนื้อกระดาษคือปกป้องหน้าจอ iPad ของเราด้วย แล้วก็ texture ของมันเป็น texture กระดาษด้วยเงี้เก๋ไหมเรื่องสีเรื่องการมองเห็นอย่างที่บอกมันเป็นฟิล์มกระดาษมันเป็นฟิล์มเนื้อด้านใช่ไหมการแสดงผลของความ contrast ความใสกิ้งอ่ะก็ไม่เท่ากับฟิล์มใส เพราะว่า base มันเป็นเนื้อด้านเนาะแต่ถ้าเราดูอย่างนี้ก็จะแอบมองเห็นเป็นเม็ดเม็ดใสๆเม็ด grain ๆเล็กๆแบบเล็กๆๆมากๆเคลือบอยู่บนพื้นผิว แบบแทบจะสังเกตไม่ค่อยเห็น ก็จะได้ความ contrast ที่ไม่สุดเท่ากับพวกฟิล์มใสอะไรอย่างงี้ ส่วนเรื่องผิวสัมผัสพี่จ๋า แกเอ้ย เอานิ้วสัมผัสเนี่ยมันก็ได้ feel เนื้อด้าน แต่ว่ามีความเนื้อละเอียดสักๆเหมือนกระดาษ เธอลองเอานิ้วไปถูกระดาษ มันจะต่างกับถูกระจก มันจะได้ feel อย่างนั้นอะแต่ก็ touch ได้ไม่เจ็บมือ เธอ touch ได้เรื่อยๆ มันไม่เจ็บ <laughs> มันไม่ใช่กระดาษทราย <laughs> มันไม่เจ็บนะ ส่วนใครที่กังวลเรื่องมันเป็นฟิล์มที่มี option แปลกๆขึ้นมา มันจะตอบสนองการใช้งานไม่เร็วหรือเปล่า ปกติเลยใช้งานได้ปกติ ปัดไปปัดมาเร็วเหมือนกัน ฟึบฟับฟึบฟับตอบสนองได้รวดเร็ว ส่วนเรื่องการเขียนอันนี้เป็น the best Hey you this is the best the best one เรื่องการเขียน เพราะว่า texture เป็นเนื้อกระดาษเกิดมาเพื่อการใช้งานกับ Apple Pencil การใช้งานการเขียนบนหน้าจอนะฮะเธอลองเอาปากกาไปเขียนบนกระจกกับไปเขียนบนกระดาษ เธอว่า texture อันไหน มันจะฟินมือมากกว่ากันนึกออกไหมเป็น product ที่ทำออกมาให้เหมือนกับว่าเรากำลังเขียนอยู่บนกระดาษ มันก็จะมีความต้านมือนิดนึง แล้วก็คุมเส้นต่างๆ ได้ดีมากขึ้น ตอนจดจดตอนเขียนเขียนตอนโน้ตตอนอาจารย์สั่งอะไรมาเราก็จะเขียน เหมือนกำลังรู้สึกว่าเรากำลังจดบนกระดาษ แต่เปล่าฉันจดบนหน้าจอ iPad อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ความเก๋คือมันมีเสียงด้วย <laughs> มันมีเสียงเหมือนกับว่าเรากำลังเขียนบนกระดาษด้วยแกไม่แบบ เข้าใจไหมแบบมันฟินนะเอาตรงๆมันฟินนะพอมันเป็นฟิล์มกระดาษอย่างนี้ปุ๊บใครที่เพิ่งซื้อ iPad ต้องการที่จะฝึกวาดรูปเนี่ยลองฟิล์มกระดาษดูเธอก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันจะรู้สึก enjoy ในการฝึกในการเขียนได้ง่ายมากกว่าเพราะว่ามัน happy อ่ะส่วนตัวนี้เขาบอกว่าเป็นฟิล์มกระดาษที่ถนอมหัวปากกา Apple Pencil ก็ต้องดูกันในระยะยาวอีกทีนะฮะแต่อันเนี้ยเนื้อค่อนข้างละเอียดเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่มีปัญหามากในระยะยาวเรื่องของความสะอาดก็คล้ายๆกับฟิล์มด้านเลยนะก็คือรอยนิ้วมือไม่ค่อยติดแสงสะท้อนจากภายนอกต่างๆก็คือไม่ค่อยเยอะมากทำความสะอาดได้ง่ายราคาเริ่มต้น890 บาทพูดเลยว่าเหมาะสำหรับชาวจดๆเขียนๆอย่างแท้ทรูชาวนักเรียนนักศึกษาที่ใช้ Apple Pencil จดบ่อยๆอันนี้อยากจะให้ลองก็แล้วแต่คนชอบจริงๆเพราะนี่ส่วนตัวก็ใช้ฟิล์มกระดาษมาก่อนแต่ว่าเราไม่ได้ซื้อฟิล์มกระดาษมาติดสรุปก็คือชินกับการเขียนบนกระจกไปแล้วตัวนี้แล้วแต่คนชอบลองดูว่าไลฟ์สไตล์เราเหมาะสำหรับฟิล์มกระดาษไหมส่วนตัวเราเป็นนักวาดก็จริงแต่ว่าติดการเขียนบนกระจกไปแล้วเราให้เรื่องของความ texture แต่มันอย่างที่บอกมันเป็นแบบ base เป็นฟิล์มด้านใช่ไหมการมองเห็นมันไม่สุดอ่ะเราอยากดูการ์ตูนสีสดๆ รุ่นต่อไปนะครับสำหรับชาวซีรีส์ <laughs> สำหรับชาวดูหนังนะฮะรุ่น Blue Light Cut กระจกกันรอยถนอมสายตาอันนี้ทุกคนจ๋านวัตกรรมในการป้องกันสายตาของเราหลังจากที่ติดไปแล้วปุ๊บก็ข้อสังเกตได้ก็คือโทนสีของหน้าจอจะมีความต่างไปนิดนึงอาจจะเพราะว่ามันเป็นการตัดแสงสีฟ้าทำให้เราสบายตามากขึ้นเนาะแต่ก็มันก็ไม่ถึงขั้นเป็นปัญหาในการมองเห็นในการใช้งานขนาดนั้นมันก็ช่วย save ตาเราอะเนาะก็ให้มันแบบเพียงนิดนึงนั่นแหละไม่เป็นไรเรื่องสีเรื่องการมองเห็นเนี่ยพูดเลยว่าเขาเกิดมาเพื่อทำให้เราได้ดูหนังดูทีวีดูซีรีส์เป็นเวลานานๆนึกออกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจ้องอยู่นานๆมันก็จะรู้สึกสบายตามากกว่าแต่ถามว่าเรื่องของการเพี้ยนของสีอมฟ้าที่ติดมาเนี่ยดูไปเรื่อยๆมันไม่สังเกตเห็นมันก็จะเริ่มชินไปเองว่าโอเคมันติดฟ้าติดอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับใครที่เป็นสายกราฟิกสายทำงานสีแบบห้ามเพี้ยนเลยแม้แต่เล็กน้อยเนี่ยอาจจะต้องกังวลนิดนึงเรื่องนี้นะฮะผิวสัมผัสคล้ายๆกับฟิล์มกระจกก็จะมีความลื่นๆมีความคล้ายๆกันเหมือนเลยเหมือนเรื่องการเขียนก็เช่นเดียวกันก็คล้ายๆกับฟิล์มกระจกเป็น feel เขียนบนกระจกนะครับส่วนเรื่องราคา up ขึ้นมาจากรุ่นฟิล์มกระจกธรรมดาเป็นราคาเริ่มต้น990 บาทเหมาะสำหรับใครเราคิดว่าอันนี้เหมาะสำหรับคนที่จ้องหน้าจอ iPad นานๆไม่ว่าจะเป็นการดูหนังไม่ว่าจะเป็นการดูการ์ตูนหรือการทำอะไรใดๆก็ตามนะรวมไปถึงชาวดิจิตอลที่วาดรูปนานๆด้วยแต่อาจจะเป็นชาวดิจิตอลที่ไม่กังวลเรื่องของการเพี้ยนสีเพียงเล็กน้อยมากอะไรเงี้ยก็เลือกตัวนี้ได้ถ้าอยากแบบ save สายตา โอเค อันต่อไปอันนี้เป็น product ที่น่าสนใจมาก ๆ แล้วก็ดูลึกลับมาก ๆ นะฮะ Privacy Mat นี่เขาเขียนไว้เป็น matte นะ <laughs> ฟิล์มกระจกกันรอยด้านเพิ่มความเป็นส่วนตัวเป็นฟิล์ม เรียกว่าเป็นฟิล์ม privacy แล้วกัน เป็นฟิล์มกันคนมอง iPad ของเรา พวกเธอเคยรู้สึกไหมว่าจะรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยเวลาใครมาแอบดูเราว่าเรากำลังวาดรูปอะไรอยู่ เรากำลังไลน์ไปหาใครอยู่ เรากำลังส่อง IG ผู้ชายอยู่ เรารู้สึกไม่สบายใจถ้าใครจะมาแอบดูหน้าจอของเรา อันนี้เป็นคำตอบให้กับพวกเธอ เรื่องของความ privacy สำคัญเลยนะยุคนี้สมัยนี้พวกเธอ ภาพรวมเนี่ยมันมีความคล้ายๆจะเป็น matte หรือคล้ายๆจะเป็นใส ฉันไม่รู้ แต่สัมผัสมันก็ลื่นๆ แต่ความเก๋คือเวลาเรามองอย่างนี้ มองตรงๆอย่างนี้ มันมองเห็นใสปกติชัดเคลียร์เลย แต่มองข้างๆ มืดเลย มืดตึบ มองมืดตึบอย่างนี้ การสถานการณ์แบบว่า แกแกแกทำอะไรอย่างเงี้ย คนนี้เขาดูอะไรอยู่นะ ก็จะมองไม่เห็นเราเนึกออกปะอีจอยที่เดินผ่านมา มันก็จะมองไม่เห็นหน้าจอของเราค่ะ อีจอยเงียบเงียบอย่ามาดู iPad ฉัน อย่างนี้ เรื่องของราคาแอบแรงนิดนึง เริ่มต้นที่ราคา 1,090 บาท แต่ถ้าเทียบกับความลับ privacy ของเรา มันมีมูลค่ามากกว่า 1,000 บาท เธอลองเสี่ยงดูแล้วกัน ถ้าใครที่ทำงานที่ต้องการเก็บความ privacy 1,000 บาทจ่ายไปเถอะนะ ดีกว่าข้อมูลหลุด เอาพูดตรงๆ โอเค สรุปนะครับ จากที่ดู rank ของเราเนี่ย อันไหนที่มันมีผลต่อการแสดงผลได้ไม่เต็ม 100%เราจะจัดคะแนนให้น้อยกว่าเพื่อนหน่อยหนึ่ง แต่ไม่ได้แปลว่าคะแนนน้อยจะคุณภาพไม่ดีนะ แค่ไม่ match กับไลฟ์สไตล์เรา ฟิล์มกระจกกันรอยแบบใส ส่วนตัวสำหรับเราเนี่ย ชอบความที่มันแบบสีสด ดูไม่ต่างจากการที่มันติดฟิล์มมากนะ เพราะฉะนั้นก็จะจัดอยู่ในให้ใน rank กลางๆ สัก rank B แล้วกัน B ไปก่อนนะรุ่น Blue Light Cut กระจกกันรอยถนอมสายตา เป็นเหมือนฟิล์มกระจกที่เพิ่ม option มาเราให้ rank A ไปเลย A ไปก่อน นี่คือกระจกกันรอยแบบด้านนะฮะ ให้อยู่ที่C แล้วกันกระจกกันรอยเนื้อกระดาษ Paper Light ส่วนตัวเราอยากจะให้น้องเขาไปอยู่ rank A แต่ว่ามันเป็นกึ่งฟิล์มด้านอย่างที่ทุกคนรู้ฉันไม่ happy กับฟิล์มด้านเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็จะ drop ลงมาเป็นอยู่ใน rank B แล้วกัน Privacy Mat เพราะฉะนั้น rank ตัวนี้เราจัด rank ให้น้องอยู่ใน rank C แล้วกันนะแต่ทีนี้ขอเรียงใหม่อีกนิดนึง ตอนนี้ Blue Light เป็นที่ 1 อยู่ ถ้าจะบอกว่าเราให้ความสำคัญกับเรื่องของการแสดงผลหน้าจอ เพราะฉะนั้นอันที่ใสสุดเราก็คงต้องให้เป็นแบบใสแบบปกติ เอาแบบใสปกติขึ้นมา tier S เลยป้าบเราก็จะได้ tier สรุปสุดท้ายที่เราเลือกมานะฮะ อันดับหนึ่งเนี่ยคือเป็นแบบใสแบบปกติ แล้วแต่คนนะ อันนี้แล้วแต่คน แล้วคนที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยคิดว่า อันไหนมัน match กับไลฟ์สไตล์ของเธอมากที่สุดก็ลองเลือกกันดูแล้วกันนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยกับฟิล์มกระจกกันรอยโฟกัสนะครับ เป็นทางเลือกที่ดีมากๆในการป้องกัน device ของเรานะครับ อยากที่จะหาซื้อหรือว่าหาจับจ่ายใช้ใส่ดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย ที่ลิงก์ที่ description ด้านล่างนะครับผมอ่ะ ไปละหวังว่าจะได้ข้อมูลแล้วก็ enjoy กับคลิปวิดีโอนี้นะฮะแล้วเจอกันใหม่เจอกันแล้วบ๊ายบาย